เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะเจอกันอีกแล้วมาตบท้ายของวันนี้ด้วย RomaX นะคุณผู้ชม <laughs> มาวันนี้เดิมพันแบบเบาๆสิวๆพนักงานนะเพราะว่า ก็ได้กำไรมาแล้วนะสำหรับวันนี้ไปกัน มาไปกันเบาๆอันนี้เทอร์โบแล้วเหรอ ถามทุกครั้งที่เล่นเพราะว่ารู้สึกว่ามันช้าเหลือเกินนะ มาดูกันวันนี้ได้สักพันสองก็พอละนะพอใจละ มาโอ้โห น่าแหละแล้วยังไง ขวานไม่ออกช่องแรกนะเสียดายเหลือเกิน ไม่เป็นไรวายมาครับหน้าไหลวายทำงานสวยแต่ข้างล่างมันเน่าว่ะแต่ก็ยังแตกอยู่นะเออ เอาว่ะ ไม่เป็นไรโอ้โหองุ่นเก็บไปดิเนี่ยจังหวะนี้อิ่มหนำสำราญเป็นไง <laughs> จะแตกแบบ normal จนถึงเป้าเลยหรือเปล่าคุณผู้ชม มา เออข้างล่างเน่าเกิน เอา วางเดิมพันนี่โหใครมันจะไปมีเยอะขนาดนั้น <laughs> ไป โอ้โหสวยครับเนื้อ หน้าแหละยังไงต่อโอ้โหเอาว่ะ ยังไงโอ้โหเอาดีเอาดีเอาดีโอ้โหเอาว่ะห้าแล้วห้าแล้วยังไงเอาเลยหก <laughs> เจ็ดป่ะโอ้โหสวยเต็มแม็กคุณผู้ชมโอ้โหเอาว่ะแปด big win ไปดิโอ้โหเต็ม max คุณผู้ชมเนี่ยจังหวะนี้เขาเรียกว่า ไม่ถึงเป้าเนี่ย ไม่รู้จะว่ายังไงละยี่สิบเกมไปดินะ มา เริ่มมาเลยวัยรุ่น ยังไงเออสวยงามไปหนึ่ง combo สอง combo แล้วก็สาม combo ไปดิโอ้โห ไม่แต่ได้ไม่ถึงสี่นะแม่งก็บวกมาอีกนิดนึง <laughs> ไปน่าแหละสวยงามนะน่าแหละสวยงามโอ้โหสี่แล้วว่ะเอาว่ะบวกไปอีกสามเกมว่ะเฮ้ยเอาดิ เอาดิคุณผู้ชมจังหวะนี้ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตนะคุณผู้ชม ต้องได้ต้องถึงเป้าแล้วล่ะนะ <laughs> ถ้าไม่ถึงเป้านี่ เลิกเล่นเลยไปเล่นเกมอื่นดีกว่านะยี่สิบฟรีขนาดนี้โอ้โหสวยนะ โอ้วายเน่าไปหน่อยจะได้ วายแบบมามาเสียเที่ยวเลยนะ ไป ยังไง ยังไงโอ้โหเหมือนจะไม่ถึงเป้าไงไม่รู้ <laughs> โอ้โหอย่านะเอาให้ถึงได้ไหมเออ โอ้โห บวกมาอีก ขอเลยได้ไหมถึงเป้าเนี่ยยังไงล่ะ โอ้โหสวยนั่นแหละแจ่มเลยเอาว่ะเอาว่ะเออบวกอีกสามเป็นไงไม่ยอมไม่ยอมนะพี่ไม่ยอมนะพี่ไม่ยอม <laughs> ไม่ยอมตายนะ จะอยู่ยงคงกระพันจะเป็นอมตะ ไปครับนะคุณผู้ชมน่าจะถึงเป้าแล้วล่ะมั้ง เออ โอ้โหครั้งสุดท้ายยังไง โอ้โหคุณผู้ชมนะยี่สิบหกเกม ห้าร้อยสามสิบห้าว่ะนะ ถึงว่าเนี่ยพันสองอ้าวถึงนะครับเรียบร้อยว่ะ เฮ้ยวันนี้เขาเรียกว่า เข้าเป้าแล้วเรียบร้อยนะทุกเกมรวมกันสรุปว่าได้กำไรมาที่เท่าไหร่วะลืม <laughs> ไม่ต่ำกว่า สองพัน นะสำหรับวันนี้นะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะเจอกันใหม่บาย